ไทยได้ประกาศยุทธศาสตร์ในการเพิ่มศักยภาพในการผลิตพลังงานสะอาดและพลังงานทดแทนนะคะ จะให้ได้ 50% ในกำลังการผลิตไฟฟ้าของทั้งประเทศค่ะ และยังคงประกาศด้วยว่าพลังงานสะอาดจะเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์เพื่อสร้างแรงดึงดูดในการลงทุน คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI เราจะคุยเรื่องนี้กันค่ะ อาจารย์ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนไทยจะประกาศว่าเราจะเป็นเจ้าในตลาดพลังงานหมุนเวียนหรือเปล่าคะ
ประเทศไทยก็ถือเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าหมุนเวียนนะครับและยังมีศักยภาพในการซื้อขายไฟในอาเซียนด้วยครับวันนี้จะชวนกันคุยว่าอาเซียนจะซื้อขายไฟกันไทยจะได้อะไรครับ
แต่ดูเหมือนว่าจะมีลาวเป็นผู้เล่นที่สำคัญในภูมิภาคอยู่หรือเปล่าคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับคุณพรวดีครับเพราะว่าลาวนะครับถือเป็นประเทศผู้ผลิตพลังงานสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ไทยร่วมมือกับลาวเป็นเรื่องที่น่าจะมีประโยชน์ครับมีข้อสังเกตนะครับเมื่อพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับไปเยือนประเทศลาวเมื่อปลายปีที่แล้วก็ได้พูดคุยกันหลายเรื่องนะครับว่าจะเพิ่มการค้าระหว่างทั้งสองประเทศเพิ่มการเชื่อมโยงการขนส่งนะครับระหว่างทั้งสองประเทศโดยไทยจะสนับสนุนให้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงต่อเชื่อมไปที่ลาวด้วยจะร่วมกันแก้ปัญหาหมอกควันข้ามพรมแดนนะครับแต่ก็มีประเด็นหนึ่งนะครับที่ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยเมื่อท่านนายกนะครับหลุดปากพูดออกมาในเวทีแห่งหนึ่งบอกว่าอยากจะเบรกลาวในการขายไฟฟ้าให้กับสิงคโปร์ครับเรื่องนี้จึงเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ตามมาแล้วเกิดคำถามว่าอาเซียนจะซื้อขายไฟนะครับไทยควรสนับสนุนหรือว่าควรขัดขวางกันแน่ครับ
ไฟฟ้าคือความมั่นคงมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ในอาเซียนนะคะ ถ้าเราดูจากทิศทางการเติบโตของอาเซียนเนี่ยมีความต้องการในการใช้ไฟฟ้ามากน้อยขนาดไหนคะ
อาเซียนต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นตามการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแน่นอนครับแต่อาเซียนบางประเทศนะครับก็ผลิตไฟฟ้าเองได้เหลือนะครับอย่างเช่นลาวเพราะฉะนั้นอยากส่งออกไปขายและอาเซียนบางประเทศนะครับผลิตไฟก็ได้แต่ว่าต้องการนำเข้ามาเพิ่มนะครับเพราะว่าผลิตได้ไม่พอใช้อย่างเช่นไทยเป็นต้นไทยก็เป็นประเทศซื้อไฟฟ้านำเข้าจากลาวเยอะนะครับเช่นเดียวกันกับประเทศอาเซียนอื่นครับบางประเทศก็ส่งออกไฟฟ้าบางประเทศก็นำเข้าไฟฟ้าคำถามก็คือแล้วอาเซียนถ้าเกิดเอาโครงข่ายไฟฟ้ามาเชื่อมต่อกันอย่างที่เป็นอยู่มีการซื้อขายไฟข้ามพรมแดนกันอยู่แล้วและก็ยังมีโครงข่ายที่อยากขยายเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องไม่ดีกับอาเซียนครับอันนี้เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงพูดคุยกันมาพักหนึ่งแล้วนะครับ
ทีนี้ถ้าเราดูค่ะไทยเนี่ยไปอยู่ในวงจรธุรกิจไฟฟ้าของอาเซียนเนี่ยแล้วเราจะก้าวไปอยู่ในจุดนั้นอย่างมีศักยภาพมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะอาจารย์
คุณพรวดีครับโดยปกตินะครับการซื้อขายใดๆถ้าไม่มีใครมาบีบบังคับนะครับเป็นการสมัครใจทั้งสองฝ่ายก็แปลว่าทั้งสองฝ่ายจะได้ประโยชน์ครับกรณีของไฟฟ้านั้นนะครับมิติที่แต่ละประเทศคิดคำนึงกันนะครับก็คือ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนครับไฟฟ้ามั่นคงแปลว่าไฟไม่ดับนะครับบางประเทศในอาเซียนไฟไม่พอใช้เพราะฉะนั้นเสี่ยงไฟดับครับมั่งคั่งก็แปลว่าได้ราคาไฟฟ้าที่ไม่แพงแล้วมีเงินเหลือเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับส่วนยั่งยืนก็แปลว่าแต่ละประเทศมีแผนจะลดการปล่อยคาร์บอนถ้าเกิดนำเข้าไฟฟ้าสะอาดจากประเทศอื่นในขณะที่ตัวเองผลิตได้น้อยนะครับ ประเทศนั้นก็จะมีความยั่งยืนในการผลิตในด้านพลังงานมากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดอาเซียนนะครับมาร่วมกันนะครับซื้อขายไฟแต่ละประเทศซึ่งมีความพร้อมไม่เหมือนกันนะครับเช่นของไทยค่อนข้างมั่นคงเราไม่มีปัญหาไฟดับมานานนะครับแต่ว่าราคาไฟในประเทศเรายังค่อนข้างสูงแต่ถ้าเทียบกับกรณีสิงคโปร์นะครับเป็นกรณีที่ว่า ความมั่นคงพลังงานไม่ค่อยสูงเพราะผลิตพลังงานไฟฟ้าใช้เองได้น้อยเพียงแต่ว่ามีกำลังจ่ายเพราะฉะนั้นเรื่องราคาไม่ค่อยห่วงถ้าประเทศต่างๆเหล่านี้ทำมาค้าขายกันนะครับจะสามารถเพิ่มความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้พร้อมๆกันครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อโครงข่ายไฟฟ้าในอาเซียนแม้จะมีประเด็นด้านเทคนิคนะครับสเปคไฟไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อจะต้องแก้ปัญหาต่างๆแต่ว่าถ้าแก้ปัญหาเหล่านี้ได้และเพิ่มการค้าขายไฟฟ้าข้ามพรมแดนทุกคนจะได้ประโยชน์เหมือนกับกรณีของยุโรปนะครับซึ่งแต่ละประเทศนะครับมีการเชื่อมต่อโครงข่ายไฟฟ้าเข้าด้วยกันนะครับก็พบว่าสามารถลดต้นทุนลงได้ทั้งระบบ1ใน3พูดง่ายๆก็คือประเทศที่ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าราคาแพงก็ไม่ต้องผลิตเองแต่ซื้อจากคนอื่นและสามารถทำให้มีความยั่งยืนได้มากขึ้นด้วยเช่นประเทศแถบสแกนดิเนเวียนะครับผลิตไฟฟ้าจากกระแสลมซึ่งเป็นไฟฟ้าสะอาดก็ส่งไปขายประเทศอื่นได้เพราะฉะนั้นตัวอย่างของยุโรปก็ชี้ว่าถ้าร่วมมือกันซื้อขายไฟฟ้าข้ามพรมแดนมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนไปด้วยกันได้เลยครับ
งั้นเท่ากับว่าไทยเองอาจจะต้องปรับจุดยืนต่อนโยบายไฟฟ้าในอาเซียนหรือเปล่าคะอาจารย์
นอกจากทุกคนได้ประโยชน์แล้วนะครับไทยจะได้ประโยชน์เป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะหากมีการซื้อขายไฟฟ้าในอาเซียนครับไทยก็จะเป็นศูนย์กลางใหญ่ในการซื้อขายไฟฟ้าด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของเราเราติดกับประเทศที่พลังงานไฟฟ้าเหลือเช่นลาวและประเทศที่พลังงานไฟฟ้าขาดเช่นมาเลเซียกับสิงคโปร์เป็นต้นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไทยนะครับสนับสนุนให้อาเซียนซื้อขายไฟฟ้าระหว่างกันโดยมีเราเป็นศูนย์กลางเราจะได้ประโยชน์ทั้งทางเศรษฐกิจและก็ทางการเมืองครับ ในทางเศรษฐกิจนะครับถ้าเกิดมีการซื้อขายไฟเราซื้อแล้วมาขายต่อแน่นอนเราก็กินส่วนต่างได้หรือถ้าเป็นลักษณะเราช่วยส่งไฟฟ้าให้โดยเขาทำสัญญากันเองเราก็ได้ค่าส่ง สายไฟฟ้าของเรานะครับในทางการเมืองนะครับถ้าประเทศเพื่อนบ้านประเทศหนึ่งนะครับต้องการขายไฟประเทศหนึ่งต้องการซื้อทั้งสองประเทศก็จะต้องพึ่งพาอาศัยประเทศไทยเพราะฉะนั้นในทางการเมืองประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้ก็จะเกรงใจไทยมากยิ่งขึ้นด้วยครับสรุปก็คือไทยได้ประโยชน์ทั้งสองเด้งทั้งทางเศรษฐกิจและก็ทางการเมืองครับ
ถ้าเช่นนั้นแล้วเราต้องปรับบทบาทในการเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้ให้บริการในเครือข่ายไฟในอาเซียนหรือเปล่าคะอาจารย์
เราต้องปรับที่สำคัญที่สุดก็คือวิธีคิดครับเราอย่าไปขวางอาเซียนซื้อขายไฟเราควรสนับสนุนให้อาเซียนซื้อขายไฟระหว่างกันเพราะจะทำให้ทุกคนได้ประโยชน์ทั้งมั่นคงไฟไม่ดับมั่งคั่งได้ราคาดียั่งยืนก็คือได้ไฟสะอาดไปใช้ทั่วกันหมดนะครับและเราเป็นศูนย์กลางการซื้อขายไฟเราจะได้ประโยชน์เป็นพิเศษทั้งทางเศรษฐกิจคือได้กำไรและทางการเมืองก็คือได้ความเกรงใจประเทศเพื่อนบ้านครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยควรเป็นแชมเปี้ยนนะครับในการสนับสนุนให้อาเซียนซื้อขายไฟกันมากขึ้นไม่ใช่ไปขวางทางอาเซียนอย่างที่มีท่าทีที่เคยปรากฏออกมาครับ
ปรับวิธีคิดนิดเดียวแต่จะได้โอกาสแล้วก็เพิ่มอำนาจในการต่อรองด้วยนะคะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ